เอาละครับเดี๋ยวเรามาคุยกันกับแขกประจำของเราทุกวันศุกร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ เพ็ชรประเสริฐอาจารย์ประจำหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมืองคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับปรเมศครับ
อาจารย์วันนี้ตั้งหัวข้อเข้าสถานการณ์นะครับเราคุยกันเรื่องสถานการณ์การจ้างงานเมื่อวานผมก็คุยกับทางโฆษกของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์คือมันมีข่าวที่แชร์กันในไลน์เยอะว่าพวกค่ายยานยนต์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะมีการปลดมีการเลิกจ้าง คนงานในต่างๆเยอะแยะเลยนะครับตรวจสอบไปแล้วเป็นอย่างนี้อาจารย์ทางโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการจ้างงานแบบเยอะแยะอะไรแบบนั้นนะครับ
ครับผม ครับครับ
แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ของ ความต้องการแรงงานในภาคยานยนต์เนี่ยมันกลับต้องการมากขึ้นด้วยอาจารย์แต่ภาพอื่นๆในมิติอื่นๆอาจารย์มีอะไรจะมาคุยกันบ้างครับเชิญครับ
อ่า คือพูดถึงที่มาของข่าวนี้ก่อนนะ
ครับ
ข่าวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากมูลเหตุบางอย่าง
ฮะ
เช่นว่า บริษัทรถยนต์บริษัทเช่นพวกฟอร์ดก็ตามพวกฮอนด้าก็ตามนะ
ครับ
มันคงมีการปรับตัวเพื่อรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แผนของเขาเนี่ยที่จะออกรถซีรีส์ใหม่ๆแต่ยังใช้เทคโนโลยีเดิมๆนี่นะ
อืม
ก็ต้องหยุดไป
อืม
ทำไมจะต้องมองถึงว่าลดการผลิตซีรีส์บางซีรีส์ไปแล้วก็ ปรับตัวใหม่เนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของหรือแนวโน้มเนี่ยของการผลิตรถยนต์เนี่ยนะ มันจะมีเทคโนโลยีประหยัดน้ำมันมากขึ้นไง
อืม
นะยกอย่างว่า
ฮะ
คุณเชื่อไหมในเยอรมันตอนนี้นะ มันสามารถผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำทะเลเนี่ยนะเป็นเชื้อเพลิงได้เลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โฮ
มันเข้าไปปั๊บนะมันมีแบตเตอรี่พิเศษอยู่ในรถเนี่ยนะใส่
ฮะ ครับ
น้ำทะเลแล้วมันแยกเลยนะ
อืม
แยกเรือแยกน้ำแยกไฮโดรเจนออกมาใช้ไฮโดรเจนขับมอเตอร์หมุนไปเลย
อืม
นะในญี่ปุ่นเนี่ยนะกำลังจะเป็น commercial แล้วก็แปลว่ากำลังจะผลิตขายแล้วล่ะ
ครับ
นะคือการใช้น้ำเนี่ยนะ
ฮะ
เป็นเชื้อเพลิง
ฮะ
แยกไฮโดรเจนแยกออกซิเจนใช่ไหมแต่ว่ามีปั๊มนะมีการตั้งปั๊มไฮโดรเจนขึ้นมาก็แต่ปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยนะ
ฮะ ฮะ
ต้องใช้น้ำแยกเลย
ครับ
มันมีเทคโนโลยีพวกเทคโนโลยีพวกนี้นะถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยภายใน2 ปีนี้มันออกมาแล้ว
อืม
ของเยอรมันเนี่ยอาจจะใช้อีกนิดหนึ่ง
ฮะของญี่ปุ่นนี่เคยอ่านข่าว
แต่ว่าน่าสนใจของเยอรมันเนี่ยมันเป็นสะดวกกว่านะสะดวกกว่าจริงนะครับคือไม่ต้องมีปั๊มอ่ะ
ฮะ อ๋อ
ใส่น้ำทะเลไปเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราไปเที่ยวบางแสนน้ำมันหมดหรือไม่ต้องใช้น้ำมันแล้ว
โอ้น้ำมันหมดตักน้ำทะเลใส่เลยครับ
ใส่น้ำทะเลใส่เลยโอ้โหแจ๋วเลยอาจารย์ ตอนนี้หมายถึงว่าเขาวิจัยได้แล้วเหรอครับอาจารย์
นะเพียงแต่ว่า อาจจะทำให้น้ำสะอาดหน่อยถูกไหม
ฮะ เขา
นั่นแหละ
อันนี้คือเขาวิที่
โอ้เทคโนโลยีนี้ออกมานะมันประหยัดน้ำมันมหาศาลเลยครับ
ฮะอาจารย์ครับที่เยอรมันที่อาจารย์บอกเอารถจากน้ำทะเลเนี่ยใช้น้ำทะเลเป็นพลังงานเนี่ยคือมีการวิจัยกันออกมาแล้วสำเร็จแล้ว
มีรถต้นแบบแล้วครับ
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเลยอาจารย์
<laughs> แต่วิ่งฉิวเลยครับ
ฮ่า
<laughs> เนี่ยเพราะนั้น
อืม
มันปรับตัวนะมันอย่างน้อยๆเนี่ยนะพวกไฮบริดก็จะได้รับการพัฒนามากขึ้นรถไฟฟ้าจะรับการพัฒนามากขึ้นมันพวกฟอร์ดที่เคยมีแผนจะลงทุนนั่นลงทุนนี่อาจจะงดไปก่อนนะ
ฮะ อืมอืมอืม ครับ ครับอืม
ฮอนด้าเนี่ยจะลงทุนก็งดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ข่าวพวกนี้มันเกิดขึ้นประการต่อมาคือว่า รถยนต์นี่นะ คุณเชื่อไหม
ครับ
อย่างโตโยต้านะ
ฮะ
มันมีการจ้างนะที่เรียกว่า outsource นะเยอะมากๆ
ครับ
outsource แปลว่าไม่ใช่พนักงานประจำไง
อืม
นะจ้างมาสมมุติว่าเรารถยนต์เนี่ยเรามีแผนกสมมตินะสมมติเรามีแผนก กระจกนี้นะ
ฮะ
แผนกกระจกนี้อาจจะไม่มีคนงานประจำเลย
อืม
outsource อย่างเดียวอย่างนี้นะ
อืม
outsource ก็แปลว่าการจ้างคนงานที่มีสภาพการจ้างต่ำกว่าพนักงานประจำแล้วก็ผมยกอย่างนะ
อืม อืม
outsource เป็นลักษณะอย่างสมมติคุณปรเมศอยากจะเกี่ยวข้องกับการจ้างพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
คุณปรเมศมีคนงานอยู่ในมือประมาณ50 คน100 คนนี้นะ
ครับ
ไปถึงกับคุยโตโยต้าผมมีคนงาน100 คนมีความรู้พอจะผลิตรถยนต์ได้
อืม
คุณจะสนใจไหมล่ะ
อืม
โตโยต้าบอก มันนี้ผมบอกคนงานของคุณ50 คนเนี่ยไปทำแผนกนี้
อืม
คุณเป็นคนรับเงินจากผมไป
อืม
แล้วคุณไปจัดการคนงานคุณเองนะ
ก็คือผมเหมาค่าแรงคนงาน
คนงานของคุณเนี่ยไม่ขึ้นกับผมอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า อ่าอ่าอ่าเข้าใจครับ
พวกนี้อยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันโรงงานเดียวกันครับแต่สภาพการจ้างต่างกัน
อืม อ๋อ
คราวนี้พอสมมติรถมันหดตัวนะ เรื่องยอดขายไม่ค่อยดีนะหรือราคาไม่ค่อยดีนะเวลาเขาปลดคนงานเนี่ยเขาปลดพวกนี้ก่อน
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นในบางบริษัทเนี่ยนะที่เขามีแผนจะผลิตรถรุ่นใหม่ออกมา
ฮะ
เสร็จแล้วก็พอมีแผนจะผลิตใช่ไหมก็อาจจะจ้างเอาซอร์สเพิ่มขึ้น
อ่า
นะจ้างคนเพิ่มขึ้นแต่พอซีรีส์นั้นหยุด ให้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเทคโนโลยีแล้ว
อืม อืม
มันก็แทนที่จะจ้างมันไม่จ้างแล้วไง
ฮะ
มันก็เกิดข่าวลือนี้ออกมาไง
อ่าอ่า
ใช่ไหม
ครับ
แล้วไม่ใช่ว่าข่าวพวกนี้มันไม่มีมูลมันมีมูลอยู่
อืมอืม ครับ
นั่นแหละแต่ว่าเหมือนที่เขาแจ้งนะว่ามันก็ยังต้องการคนมากขึ้น
อืม
แต่ถามว่าการปลดคนออกมีไหมมีครับ
อืม
ก็เป็นอย่างที่ผมเล่าเนี่ย
ครับอ่า
ทีนี้คนเนี่ยเวลามันกลัวเนี่ยมันขยายผลไง
ฮะ
ถูกไหมปลดไป1,000 คนมันบอกว่า10,000อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่การปลด1,000 คนไม่แปลว่ามันจะลดการผลิตนะ
ฮะ
มันจ้างคนแบบใหม่ไง
อืมเปลี่ยนเขาว่าเปลี่ยนลักษณะการจ้าง
ถูกต้อง
อืม
นั่นแหละครับเป็นที่มาของมันครับ
ฮะ อ่าคือคนก็มาโยงว่าโอ้โหเศรษฐกิจมันแย่แล้วโอ้โหก็ตื่นตระหนกกันใหญ่ แบบนี้
ก็โยงได้นะ
อืม
โยงได้ยังไงครับ
ฮะ
ผมพูดในรายการนี้หลายครั้งนะ
ครับ
และผมก็ยืนยันความคิดของผมนะ
ครับ
ว่าเศรษฐกิจไทยนี่นะ
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราพึ่งการลากจูงเศรษฐกิจด้วยตลาดภายใน
อืม
ด้วยการบริโภคของประชาชน
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยคุณพูดกับคุณมนตรีใช่ไหม
อาจารย์มนตรีนิด้าครับอ่า
ใช่นะ
ฮะ
คุณชัดเจนนะครับ
ฮะ
ตอนนี้ส่งออกเราก็หวังไม่ได้
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ลดดอกเบี้ยดีนะเราเจอมาแล้วเมื่อปี 40 ตรงนี้นะ
ครับ
คุณลดดอกเบี้ยนะแต่ธนาคารจะลดตามหรือเปล่า
อืม
ถามว่าทำไมธนาคารไม่ลดตามธนาคารเนี่ยเขามีความรู้สึกภาวะเศรษฐกิจอย่างความเสี่ยงก็มากขึ้นไง
อืม
พอความเสี่ยงก็มากขึ้นเนี่ย สมมติเราปล่อยหนี้ไป10ราย
ครับ
และลดดอกเบี้ยลงด้วย
อืม
ถ้ามันหนี้ศูนย์เกิด2รายนี่มันขาดทุนแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็บอกอย่างนี้อย่าลดมากเลยนะมันลด 0.25 เราลด 0.15 พออย่างนี้นะ
ฮะ อ่า
เพื่ออะไรครับ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อเกิดหนี้ศูนย์ พอเสี่ยงต่อเกิดหนี้ศูนย์เนี่ยมันก็ เอาคนที่ไม่เบี้ยวเนี่ย มาชดเชย
อ่า
นะ
ครับ
ดังนั้นคือดอกเบี้ยไม่ลดมากถ้าลดมากเนี่ยมันชดเชยไม่ได้
อืม คือเอาไว้เฉลี่ยความเสียหาย อ่า
ตรงนี้ต้องคำนึงว่าภาวะเศรษฐกิจฝืดนะ
ครับ
นักลงทุนมีความเสี่ยงที่ขายไม่ออก พอนักลงทุนมีความเสี่ยงขายไม่ออกแบงก์ก็มีความเสี่ยงที่จะปล่อย
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
ดังนั้นคุณลดดอกเบี้ยมา มันก็อาจจะมีผลบ้างแต่ธนาคารคิดว่าถ้าฉันลดแล้วแล้วก็ปล่อยไปเนี่ยปล่อยไปแล้วเนี่ยมันขายไม่ออกมันเจ๊งนี่นะ
อืม อืม
ฉันจะเอาดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเฉยเนี่ยมันจะคิดอย่างนี้ครับ
อืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
คราวนี้เนี่ยอย่าลืมว่าการปล่อยการลงทุน ในช่วงนี้นะ
ครับ
มันต้องพึ่งตลาดภายในเป็นหลัก
อืม
คราวนี้พอพึ่งตลาดภายในเป็นหลักเนี่ยเนื่องจากตลาดส่งมีปัญหาหมดคุณดูสินะขนาดจีนเราหวังมากนะ
ฮะ ครับ
มันยังเพิ่มเนี่ยอัตราที่ลดลงเลย
อืม
มันยังเพิ่มอัตราลดลงไปว่าอัตราที่เพิ่มมันช้า
อืม
เพราะนั้นเราไม่สามารถเอาการส่งไปจีนไปชดเชยตัวอื่นได้นะ
ครับ
อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นที่สุดแล้วเราต้องพึ่ง ภาคการคลังนะที่ว่าเนี่ยคือการใช้จ่ายของรัฐบาลการใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยนะ
ฮะ อืม
มันหวังที่กระตุ้นการลงซื้อภายในถูกไหม
ครับ
แต่การกระตุ้นกำลังซื้อภายในนี่นะ ถ้าเงินมันไหลออกมันกระตุ้นได้ใช่ครับ
อืม
ยกตัวอย่างว่าคุณลงทุนทำรถไฟฟ้าแต่ว่ารถไฟฟ้านั้นเนี่ย
ฮะ
40% 50% มันซื้อเขามา
อ่า อ่า
แล้วเงินที่อัดเข้าไปมันจะหมุน5 รอบ 6 รอบเหมือนที่อาจารย์มนตรีหวังได้ยังไงอ่ะ
อืม ครับ
เพราะมันไหลออกไปแล้วอ่ะนะ
ก็ต้องไปดูรายละเอียดตรงนี้อีก
ถูกต้องนะ
อืม
ดังนั้นเราก็หวังว่าทำยังไงให้ประชาชนซื้อมากขึ้น
อ่า
การที่ทำให้ประชาชนซื้อข้าวซื้อของมากขึ้นเนี่ยประชาชนต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
ครับอืม
ทีนี้พอประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นถามว่า รายได้ของประชาชนที่มันมีผลต่อการซื้อ
อืม
ตลาดภายในเนี่ยคืออะไร
อืม
คำตอบคือค่าจ้าง
ครับ
ค่าจ้าง เป็นรายได้ 41% นะของรายได้ประชาชาติ
อืม อืม
ที่จะนำมาเป็นกำลังการบริโภคภายใน
อืม ฮะ
2 ปีที่ผ่านมาค่าจ้างไม่ขยับครับ
อืมปีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ขยับถูกไหมอาจารย์
เขาไม่ขยับครับเพราะนายจ้างกบฏอุบฉันจะขยับได้ยังไงฉันขายของไม่ออกส่งออกก็ไม่ได้อะ
<chuckles> เออนะ ก็น่าเห็นใจกันทุกฝ่ายเลย
ใจฉันเพิ่มได้ยังไงอ่ะก็ไม่พูดอย่างนี้นะ
เออ ครับ
แต่เวลาเราบอกว่าน้ำมันลดนี่นะมันก็มีภาพลวงตาเกิดขึ้นครับคุณราเมศ
ฮะ เออ
ภาพลวงตาคืออะไร สินค้าจำเป็นเกือบทุกชนิดไม่ลดครับ
อืม
นะยกตัวอย่างว่า สิ่งอาหารริมถนนนี่นะ
ครับ
มันเป็นอาหารที่จำเป็นของพวกคนงานเขา
ครับ
ถูกไหมแต่ถามว่าอาหารริมถนนถนนไหนบ้างที่อาหารริมถนนมันลดอ่ะ
ครับ เออ
อาจารย์หนูจะลดได้ยังไงแก๊สมันขึ้นน่ะอ้าว
อืม
ถูกไหม
ครับ
อาจารย์ค่าเช่ามันขึ้นน่ะอ้าว
อ่า
ถูกไหมไอ้รายละเอียดพวกนี้เราไม่ได้มอง
อืม
เพราะฉะนั้นปรากฏว่า ค่าเดินทางของคนงานมันก็ไม่ลดครับ
อืม
อาหารริมถนนมันก็เพิ่มครับ ค่าเช่ามันก็เพิ่มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้เขาไม่เพิ่มไง
อืม
ค่าล่วงเวลาก็ลดลงทำไมอ่ะก็ หลายๆกิจการเนี่ยเมื่อการส่งออกไม่ดีนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะการผลิตที่ต้องพึ่งการส่งออกเกือบจะ 100% เนี่ยนะ
ครับ
การผลิตมันไม่ดีครับ
อืม
พอการผลิตมันไม่ดีแปลว่าเขาก็ไม่สามารถจ้างคนงานทำล่วงเวลาได้ครับ
อืมคนงานก็
เมื่อเขาไม่สามารถจ้างคนงานทำล่วงเวลาได้ รายได้ของคนงานมันก็ไม่เพิ่มครับ
ฮะ
เมื่อรายได้คนงานไม่เพิ่มครับ มันก็ไปฉุดกำลังซื้อภายในครับผม
อืมแม่ค้าก็ขายก๋วยเตี๋ยวได้น้อยลง
อ๋อใช
ขายเสื้อ่ผ้าได้น้อยลง
ถูกไหม
อืม
กินวันสมมุติว่า เรากินข้าวสามมื้อนะยกอย่างง่ายๆนะ
ครับ
สามมื้อเนี่ยจะกินตั้ง5 จานตรงนี้นะ
ฮะ
ถ้าจานละ30 บาทพร้อมจะกิน5 จานทันทีเลย
ครับ
แต่พอขึ้นมา45 บาทแค่3 จานก็พอแล้ว
อืม
นี่ไง เพราะภาพเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ พอมันประกอบกันมันใหญ่
อ่า เอ๊ะอาจารย์ครับนิดหนึ่ง
นะ
แสดงว่าไอ้เรื่องรายได้ของคนงานอย่างที่เวลาเขาบอกขอขึ้นค่าจ้างอะไรนี่มันก็มีผลบวกต่อเรื่องเศรษฐกิจ
มันมีเหตุผลนะ
อืม
มันมีเหตุผลนะผมอยู่คนงานตลอดครับอยู่เกษตรกรอยู่คนงาน
อืม ครับ ฮะ
นะตัวเกษตรกรเอง ยางลดราคาค่าลดราคากำลังซื้อก็หายหมดครับ
ครับอืม
นะ ตัวคนงานยิ่งไปกันใหญ่ ผมอยู่กับคนงานจนปัจจุบันนี้ผมมีข้อสรุปนะ
ฮะ
ผมอาจจะไม่ใช่นักตัวเลขปริมาณที่มานั่งคำนวณกี่เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะแต่ผมอยู่กับเขานะ
ฮะ ครับ ฮะ
คนงานที่สัมผัสผมอยู่นะ คุณเชื่อไหมโดยเฉลี่ยอายุเขา40 กว่านะ
ฮะ
คนอายุ35 45เนี่ยวัยนี้นะ
ฮะ
มันวัยมีลูกอะครับ
อืม
ลูก3 ขวบ 4 ขวบกระจองงอแง5 ขวบ 6 ขวบเต็มไปหมดครับ
อืม
ถามว่า ไอ้วันละ300 บาทอ้าวทำมาพักหนึ่งแล้วได้320ตรงนี้นะ
ฮะ
มันพอไหมล่ะ
อืม
สองคนผัวเมียคนละ350 บาทสองคนนี้นะต่อวันนะ
ฮะ
สองคนผัวเมียเนี่ยก็อาจจะจ่ายเงินเหลือ50 บาท
ฮะ
สองคนก็100
ครับ
เอาเลี้ยงลูกถามว่าสำหรับลูกคนหนึ่งคนในวันละ100 บาทอยู่ไหมล่ะ
อืมอืมคือถ้ามองในมุมแบบนี้มันก็ไม่น่าจะพอหรอกเราใช้ยังใช้ไม่พอเลยอาจารย์
ใช่
อ่า
นะนี่แหละ ผมถึงบอกไงว่า เรามองคนงานเนี่ย ครบมิติหรือเปล่าครบมิติของการมองหรือเปล่า
อืม ฮะ
แล้วเราก็บอกเศรษฐกิจมันฝืดแต่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเสร็จแล้วคือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะพูดอ้อมๆเราต้องพึ่งกำลังซื้อภายในต้องพึ่งการคลัง
อืมอืม
คือถ้ามองให้ลึกเนี่ย
ฮะ
การกำลังซื้อภายในมันอยู่ที่ใคร
คือแต่ไม่บอกหมดใช่ไหมว่าไอ้กำลังซื้อภายในเนี่ยมันคือกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ไม่กล้าบอก
อ่า อ่า
เพราะบอกไปพับกระเทือนธุรกิจนะครับ
อ่าอ่า
ถูกไหม
คืออาจารย์ครับ
เราเข้าใจนะธุรกิจแต่ต้องพูดความจริงครับเราจะได้แก้ปัญหากัน
คือ แบบนี้หรือเปล่าอาจารย์ถ้าเรามองแบบนี้ได้ไหมถ้าฟังจากที่อาจารย์อธิบายมาเป็นลำดับลำดับเนี่ยนะครับการขอขึ้นค่าจ้างของคนงานเนี่ย
ใช่ไหม
มันไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะตัวคนงานเป็นตัวบุคคลไปแต่ว่ามันมีประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจภายในประเทศโดยรวมด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
คือถ้าเราสังเกตนะครับ
ฮะ
ในอเมริกาเนี่ย
ครับ
ทุกๆเดือนนะทุกสัปดาห์ด้วยซ้ำไปเขาจะมีการมอนิเตอร์หรือมีการประกาศว่า
อืม อืม
เดือนนี้เนี่ย เขาเรียก non farm payroll เป็นเท่าไหร่
อืม อืม
non farm payroll คืออะไรก็คือเงินเดือนลูกจ้างไงครับ
อืม
ถ้า non farm payroll เนี่ย มีลูกจ้างเนี่ยมีลูกจ้างมารับตรงนี้มากขึ้นก็แปลว่าการจ้างงานมันเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
ถ้าสมมุติมีคนมารับสวัสดิการเพิ่มขึ้นก็แปลว่า non farm payroll มันลดลง
อืม
เขา monitor non farm payroll
อืม
คือค่าจ้างนะครับ เป็นหลักนะ
อืม อืม
เราไม่พูดถึงเลย
ครับ
เราไม่พูดถึงเลยนะ
ค่าจ้างนี่
ทั้งที่เราพยายามเดินตามอเมริกา
ฮะ
ไม่พูดถึงนี้
40% ของกำลังซื้อในประเทศมาจากค่าจ้างอันนี้ทบทวนกันนิดนึงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับมาจากค่าจ้าง
อ๋อ
41% ครับ
อ่า41%
มาจากรายได้ของเกษตรกร 37% ครับ
อืม
เบ็ดเสร็จคือ 78% ครับ
อืม
เห็นไหมล่ะตีไปแล้ว
อ่า
80% วันนี้ง่ายๆนะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสองกลุ่มนี้รายได้ไม่เพิ่มนี่เศรษฐกิจมันก็
นั่นแหละ จบ
โตขึ้นยากอ่า
ไปไม่รอดครับการค้าการขายไปไม่รอดครับ
อ่า อ๋อ
นี่ไง
แหมนี่นั่งคุยกับอาจารย์เหมือนได้ลงหน่วยกิตวิชาเศรษฐศาสตร์เลยนะครับเห็นภาพกระจ่างเลย
นะ คือไอ้นี่เขาเรียกมองแบบเศรษฐศาสตร์การเมือง
อืม
คือเรามองที่กลุ่มคนในชนชั้นประกอบกับ macroeconomics ครับ
ครับ
ประกอบเศรษฐกิจมหภาค
ฮะ
คู่กันไปครับ
ฮะ
ถ้ามองเห็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราช่วยเนี่ยนะเราก็จะรู้ว่าจะทำยังไงนะ
อ่า อืม
ผมพูดอีกคำหนึ่งครับ พอเข้าภาวะเช่นนี้เนี่ยนะมันเหมือนกับว่าเราขาดเงินหมุนเวียนในตลาดถูกไหมครับ
ครับ
เรากำลังบอกว่าตายแล้วเงินมันกำลังจะภาวะเงินฝืดนะจริงๆเนี่ยถ้าพูดกับ ต้องพูดงี้ เงินฝืดเนี่ยเป็นอาการเรียกคนไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อของแต่จริงถามว่าการที่คนไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อของเนี่ยมันเป็นภาวะที่ประเทศไทยขาดเงินหรือเปล่า
ฮะ อืม
คำตอบผมนะผมตอบเป็นนักเศรษฐศาสตร์การเมืองแล้วไม่ขาดครับ
ฮะ ครับอืม
เงินที่มันมีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเพียงพอที่จะช่วยหมุนเวียนให้เศรษฐกิจมันกระเตื้องขึ้นได้
อืม ฮะ
เพียงแต่ว่าเงินที่เพียงพอนั้นมันไม่อยู่ในมือคนยากคนจน
อ่ามันไปกองอยู่ในคน
มันไม่อยู่ในมือคนประชาชนทั่วไปครับ
ไปกองอยู่คนกลุ่มเล็กๆอ่า
ถูกต้องนะมันไปกองอยู่คนเล็กๆและคนเล็กๆบางนี้บางทีไปฝากต่างประเทศ
อ่า อ่า
เอาเงินออกต่างประเทศ
ฮะ
บริษัทใหญ่ๆนะ ที่มันมีกำไรเนี่ยครับ มันเอาเงินออกครับ
อืม
ไปฝากไว้ต่างประเทศครับ
อืม
นะแล้วถ้าเป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยนะหลายๆบริษัทครับ
ครับ
มัน ขนเงินออก โดยไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ไปฝากไว้ที่บริษัทแม่
ฮะ
มันทำยังไงครับยกตัวอย่างนะสมมุติผมผลิตตู้เย็น ยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
ผมขายในประเทศ นะตู้ละ 20,000
ครับ
นะซื้อ 40,000แต่ผมขายบริษัทแม่เนี่ยแค่10,000
อืม อืม
ขายในแมคโคร 40,000แต่ขายบริษัทแม่ในต่างประเทศ10,000
อืม เพื่อ
เอ๊ะอาจารย์พูดเนี่ยมันมโนไปหรือเปล่านะโกหกหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
อาๆฮะ
ไม่บ้าหรอกครับเรื่องจริงครับ เพราะว่า เขาขายขาดทุนให้แม่เขา
ฮะ
แต่แม่เขาไปขายเอากำไรครับ
อ๋อ
มากขึ้น
ฮะ
แล้วกำไรนั้นไปกองอยู่ที่บริษัทแม่
อืม
ผู้จัดการใหญ่ๆที่เป็นชาวต่างประเทศทำอย่างนี้ได้เนี่ยเงินเดือนเขาขึ้นครับ
ครับ อืม
แต่ขึ้นแล้วฝากอยู่ที่บริษัทแม่ไงครับ
อืม
มันมาอยู่เมืองไทยครับ
ครับ
เนี่ยภาษาเศรษฐศาสตร์การเมืองเรียก transfer pricing
อืม
หรือการตั้งราคาเพื่อโอนกำไรไปไว้ที่บริษัทแม่มันทำกันเป็นปกติ
อืม ครับ
นะ มันถามจริงๆเนี่ยเพราะว่าการเงินของเราเนี่ยมันเงินพอครับถ้าเราดูแลกันดีๆ
อืม อืม
แต่การที่เราไม่ดูแลเงินมันไปกองอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
ฮะ พูดง่ายๆว่า
มันไม่กระจายอยู่ในตลาดครับ
เงินมันไปกระจุกไม่กระจายอยู่ในมือคนส่วนใหญ่อา
ไม่กระจายครับ นี่แหละ
แถมที่แย่คือมันไปกระจุกในมันไม่ใช่อยู่ในมือผมในมืออาจารย์ในมือตาสีตาสาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็เลยไม่มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยกัน อืม
รัฐบาลก็พยายามนะผมก็เห็นใจนะเห็นใจน้องตู่เนี่ย
อืม อืม
<laughs> คือแกก็พยายามว่าเราจะแจกเงินให้เจ้าหน้าแจกเงินให้สวนยางนะแกก็พยายามเนาะ
อืม
หมอบุ้ยแกก็พยายามนะ
ฮะ
แต่ประเด็นก็คือว่า หนี้ครัวเรือนมันมากเกินไปครับ
อา
พอทำท่าจะแจกบักมานั่งรอหน้าบันไดแล้วแน่แกได้มาตั้งใช้ยังก่อน
เจ้าหนี้มารอแล้วใช่ไหมครับเจ้าหนี้มารอที่หน้าธกสเลย
มาหน้าบันไดเลยครับ
อา
เจ้าหนี้ก็เป็นตัวกระจุกเงินอีกตัวหนึ่งคือเงินที่กระจายในมือคนยากคนจนกระจุกที่เจ้าหนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยครับนะ
อืม ครับ ครับอา
คือเอาละครับที่ผมพูดไม่ใช่ 100%
ฮะ
แต่มันเป็นปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งไง
ฮะ
ที่ทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีเงินเพียงพอจะจับจ่ายใช้สอย
ครับ ฮะเอาเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับอาจารย์ศุกร์หน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมืองจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็มอง ในอีกมุมหนึ่งนะครับของสภาพเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าทะลุทะลวงไปถึง รากเหง้าของสิ่งที่มันเป็นอยู่เลยนะครับด้วยสายตาของ กรอบคิดแบบเศรษฐศาสตร์การเมือง